Two thousand years later.
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมเปิดคลิปใหม่นะครับเมื่อกี้ไมค์ผมลืมเปลี่ยนไมค์ครับคุณผู้ชม โอ้ยโอ้ยเกือบตก โอเคเงียบๆตรงนี้นะครับโอ้โหมีเสียงจิ้งหรีดด้วยสมกับเป็นแมปคนไทยจริงๆก็นะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็วันนี้มาพบกับผมน้องคุณศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ คนเดิมนะครับผม ก็วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า VR Chat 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 กันนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกับคนแปลกหน้านะครับผมใน VR Chat แต่เรามาดูกันนะครับอย่างเช่นสองคนนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูนะครับ
What? What the fuck?
อืมอร่อยโอ้เชี่ยกูลืมเปิดไมค์ด้วยใช่ไหมอืมใครเปิดทีวีวะเนี่ย
อร่อย
อืมอร่อย
จำไว้นะเด็ก
อย่าลืมล้างมือ
แล้วล้างตูดให้สะอาดก่อนที่จะรับประทานอาหารเลยนะ ใช่ปะ
ล้างมือเสร็จแล้วก็ต้องเช็ดมือให้แห้ง
อ๋อ เพื่อนตอนกินข้าวฉันไม่เคยล้างมือพี่เสร็จมากินต่ออะรู้จักปะ
What What the fuck What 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 the fuck ไปแล้วครับ <laughs> คุณผู้ชมแม่งมีการอวดด้วยชิบหายโอ้โหเฮ้ยใครวะเนี้ยเปิดกระจกก่อน ฟับ โอ้ยเชี่ยเริ่มเปิดมาอีกอะไม่กล้าไปคุยเท่าไหร่เขาไม่คุยกับผมเขาไม่ได้เปิดผมเหรอเขาไม่ได้คุยกับผมก่อนสวัสดีครับพี่น้อง มีไหมปะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะมันกระโดดได้หรือ ทำไมเงียบเลยตอบหน่อยสิ นะโอ้โหนั่งได้อ่ะกูก็นั่งได้เป็นไงนั่งได้เหมือนกันเฟี้ยวปะเลยเนี่ย เอ้าเหี้ยไม่ตอบกูไอ้สัตว์ สัตว์เออเออ เออ เออ ไม่ไม่ได้ยินไม่ได้เปิดไหม เออใช่ไม่ได้อยู่แบบเดียวกันนะครับ โอเค
Two thousand years later.
สวัสดีครับพี่น้องเอาเชี่ยนี่มาตัวเดิมนี่หว่า <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง
อะไร
อุ๊ย
โชว์เลย
สวัสดีครับพี่น้อง
สีสีเหลืองเต็มเลยสิ
สวัสดี
ก่อนกินอาหารอย่าลืมล้างมือด้วยนะครับพี่น้อง
โอ้นี่มีอยู่คนเดียวเลย
ทราบแล้ว
ดีปีโสดรู้จักหรือเปล่าหนูๆทั้งหลาย
อะไรนะ
ดีปีโสด
มันคืออะไร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นเขาพูดเนี่ย สุดยอดไปเลยนะครับพี่น้องทำไมมันเงียบเหงาจังเลยพี่น้องสองคนนี้ยังไม่คุยกับผมเลยนี่
เจ้ย ไปแล้วบาย
เอ้า
แล้วเธอก็เดินจากไป ปล่อยวันเวลาดีๆเป็นเพียงแค่ฝุ่น
ไปดีกว่ามดขึ้นจอ
เราจะไม่ให้กอดนะ
ใครวะ
เทไม่ได้เลยมึงวิ่งตลอด
มันไม่ดีนะเพื่อน
คุณมันไม่ดีเขากำลังจีบกันอยู่ไหม
ทำไมไม่ดีเหรอ
จีบเหี้ยอะไรกันตอนนี้กูเนี่ยเป็นขี้เสือก
ขอขอ
ก็จะมา
ขอสักครั้งดิ
สวัสดีครับ
ใช่ไหมสวัสดีครับคุณแถบสวัสดีครับคุณ
ขอเสียงหล่อๆแบบสักครั้งสิ
ผมเสียงไม่หรอครับผมมีแต่เสียงโกโก้โอริโอห้าบาทครับ เออ เออ
เฮ้ย เฮ้ยนี่มัน
เออ
ทำไม
เออ
พี่บินมาไม่กี่เดือนนะ
เออ
โชว์คอเลยครับ
เออ กูทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย เออ
โชว์เนี่ยโชว์
เออ เหมือนไม่มีใครสนใจกันเลย เอออุ๊ยขอโทษครับขอโทษครับก็นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากให้ผมเล่น VR Chat อีกนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึงสิบไลค์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีครับผมบ๊ายบาย